สวัสดีจ้า พบกับเซลล์พี่กัญญ์เนาะจ้าเนาะ กับร้านดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยเนาะค่ะ มื้อนี้เซลล์พี่กัญญ์มาแนะนำนิวฮอลแลนด์นะจ๊ะ TT 2.50 นะคะ นิวฮอลแลนด์ TT 2.50 นะคะ รถแทรกเตอร์มือสองนะคะ สภาพเกรด A นะคะ ตัวนี้เกรด AA เลย A บวกเด้อ A บวกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งยางกะเต็มนะคะ ยางเต็มทั้งสี่ล้อเด้อค่ะเด้อ ยางเต็มทั้งสี่ล้อเลยเนาะ สภาพหลังคา สภาพรถสวยมากเนาะค่ะ นิวฮอลแลนด์ TT 2.50 เนาะค่ะ คันนี้เพิ่งมาเมื่อวานนี้เนาะ รถคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 480,000 บาทค่ะ 480,000 บาทค่ะ เป็นกลุ่มของเงินสดเนาะค่ะเนาะ ราคานี้เฮาก็สามารถต่อรองราคากันได้เด้อค่ะเด้อลูกค้า บ่แม่นว่าเฮาสิปิดกันที่ 480,000 บาทเนาะ ให้ลูกค้ามาทดลองขับ มาเบิ่งรถเนาะค่ะ รถสภาพสวยเกรด A คักงามคักอีหลีคันนี้ A บวกๆ เลยค่ะลูกค้า ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0872244023 นะคะ แล้วก็ 081 ค่ะ 320 1227 จ้ะ 081 505 9796 เนาะค่ะเนาะ สามารถโทรได้ทั้งสามเบอร์เลยเด้อค่ะเด้อ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ หรือผู้ใดอยากมาพ้อเซลล์อ้วน มาพ้อเซลล์พี่กัญเนาะ ก็มาหากันได้ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยเด้อค่ะเด้อ